Doomsday Girlfriend ฉันมีแฟนสาวในวันสิ้นโลก ตอนที่ 17 ถึง 18 แปลโดยเพจแปลไปอ่านไปนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเขาด้วยล่ะ ถ้าอยากจะอ่านก่อนแล้วนะ และที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ พวกเราก็ไปเริ่มรับชมและฟังคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย มาดูกันได้เลย มาดูกันได้เลย เชิญเข้ามาชม เชิญเข้ามาดู นี่คือสาวสวยที่ฉันไปได้มาจากทางตอนใต้ และก็ขายราคาถูกๆ แค่ 10 เหรียญเงินอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น สนใจทักเฟซมาเลยนะ เดี๋ยว 10 เงินอิเล็กทรอนิกส์ แค่ขาย5 ฟองเองงั้นเหรอ นี่ นายกำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ฉันแนะนำว่าอย่าดีกว่า อะไรเปล่า ฉันไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย แล้วก็เรารีบไปแลกเงินอิเล็กทรอนิกส์เถอะนะ งั้นเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นมนุษย์ แต่ว่าพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อาหารมา รวมถึงการฆ่านายแบบเงียบๆในตอนดึก และเอาทุกอย่างที่มีค่าของนายไปหมดด้วย ถึงแล้วล่ะ สถานที่แลกเปลี่ยน อย่าพูดอะไรล่ะ แค่ตามฉันมาเงียบๆก็พอแล้ว จะไม่ได้มีใครสงสัยนาย โอ้ สาวสวย วันนี้มีอะไรมาขายให้พวกเรางั้นเหรอ ลองดูนี่สิไอ้พวกกาก นะนี่มัน ทั้งหมดนี่ขอแลกเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์นะ นะนี่มันไข่เยอะแยะไปหมดเลยนี่นะ มีแม้กระทั่งผักสดด้วยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย นี่มีเนื้อหมูด้วย อย่างน้อยก็น่าจะ3 กิโลแล้วล่ะ ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ไปเอาพวกมันมาจากไหนกันเนี่ย
อย่าถามสิ ถ้าคนที่เอาอาหารนี่มาโกรธขึ้นมาแล้วก็จะทำยังไงต่อล่ะทีนี้
ผมจะแลกให้ทันที ได้โปรดรอสักครู่นะ
อย่าเล่นตุกติกล่ะ เพราะฉันมองอยู่ตลอดนะ 470 แต้ม ไปซื้อของกันเลยยูซื้อของ ซื้อของ ซื้อของ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาล่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนพวกเธอ เธออยากจะได้อะไรฉันจะจ่ายให้เอง เยี่ยมไปเลยจิกู รีบไปกันดีกว่านะ
เฮ้ย กูชั่ว เจ้านี่เป็นเป้าหมายที่ดีเลยนะ รีบไปแจ้งลูกพี่หูดีกว่า <laughs> จะได้ทำเรื่องชั่วๆเหมือนกันนะ <laughs> ชั่วจริงๆ
โอ้โยสวัสดีครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ